I try to picture.
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราRoom13 Film มีการ์ตูนข้อคิดดีๆมาฝากน้องๆ ซึ่งเป็นของขวัญวันเด็กปี 2556 เราไปชมกันเลย เติ้ลเป็นเด็กนักเรียนที่มีอารมณ์รุนแรงทุกครั้ง ที่เขามีปัญหาเขาจะชอบโวยวายและวีนใส่เพื่อน เฮ้ย อย่ามายุ่งเรื่องของเรา จะไปไหนก็ไป เพื่อนๆของเขาต่างสงสัยทำไมเติ้ลต้องมาขึ้นเสียงใส่ด้วย และหลังจากนั้นมาเติ้ลก็ใช้ชีวิตแบบคนเดียวอยู่ตลอดเวลา ทุกเย็นเติ้ลจะไปนั่งเล่นที่ใต้ต้นไม้คนเดียว และพยายามสงบสติตัวเองอยู่ตลอดเวลา อยู่มาวันหนึ่ง มีเกตซึ่งเป็นเพื่อนที่เข้าใจเติ้ลมาตลอดเวลา คนอะไร แปลกจริง เรียนก็เก่ง แต่เรื่องอารมณ์กลับเอาไม่อยู่ อย่ามายั่วโมโหนะ เรื่องไม่จริง เราต้องทำไง เกตและเติ้ลคุยกันได้สักพักหนึ่ง เพื่อให้อารมณ์เติ้ลสงบลง หลังจากนั้นเกตก็เล่านิทานให้ฟังว่า มีเด็กน้อยคนหนึ่งชอบอารมณ์เสียอารมณ์รุนแรง ทุกๆครั้งที่อารมณ์เสีย พ่อของเขาจะให้ตะปูกับ เขาหนึ่งถุง และบอกกับเขาว่า เวลาเจ้าอารมณ์เสียนะ ให้ไปตอกตะปูที่ผนัง นานวันผ่านไป หนุ่มน้อยคนนั้นก็ใจเย็นลง ทุกครั้งที่เขารู้สึกโมโห หรือโกรธใครสักคน เขาก็ตอกตะปูลงไป และแล้วหลังจากที่เขาสามารถควบคุมตนเองได้ดีขึ้น และใจเย็นมากขึ้น เขาจึงเข้าไปพบกับพ่อ และบอกกับพ่อของเขาว่า เขาสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้ว ไม่มุทะลุเหมือนแต่ก่อนที่เคยเป็นมา พ่อยิ้มและบอกกับลูกชายของเขาว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง เจ้าต้องพิสูจน์ให้พ่อรู้ โดยทุกๆครั้งที่เขาสามารถ ควบคุมอารมณ์ฉุนเฉียวของตัวเองได้ ให้ถอนตะปูออกจากรั้วหลังบ้านหนึ่งตัวทุกครั้ง วันแล้ววันเล่า เด็กน้อยคนนั้นก็ค่อยๆถอนตะปูออกทีละตัว จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสาม จนในที่สุดตะปูทั้งหมดก็ถูกถอนออกจนหมด เด็กน้อยดีใจมาก รีบวิ่งไปบอกพ่อกับเขาว่า ฉันทำได้ ในที่สุดฉันก็ทำจนสำเร็จ พ่อไม่ได้พูดอะไร แต่จูงมือลูกชายเขาออกไปที่รั้วหลังบ้าน และบอกกับลูกว่า ทำได้ดีมาก ลูกพ่อ และเจ้าลองมองกลับไปที่รั้วเหล่านั้นสิ เจ้าจะเห็นหรือไม่ว่ารั้วนั้นไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนกับที่มันเคยเป็น จำไว้นะลูก เมื่อใดก็ตามที่เจ้าทำอะไรลงไป โดยใช้อารมณ์สิ่งนั้นมันจะเกิดเป็นรอยแผล เหมือนกับการเอามีดที่แหลมคมไปแทงใครสักคน ต่อให้ใช้คำพูดว่าขอโทษสักกี่หน ก็ไม่อาจลบความเจ็บปวด ไม่อาจลบรอยแผลที่เกิดขึ้นกับเขาคนนั้นได้